สวัสดีครับกำนันแยมปูกับหลานน้อยครับผม
สวัสดีค่ะยายโตคนอุดรจ้า
มากินเที่ยงน้ำกันครับ มื้อนี้เมนู แนวอยากได้โต นี่ครับ มื้อวานนี้กำนันแยมกินข้าวปุ้นแห้งมื้อนี้มากินข้าวปุ้นสดครับ
นู่นไปทางนู้นถึงมองเห็น
อันนี้ข้าวปุ้นขนมจีนนะครับบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นสดๆนะครับ ข้าวปุ้นใหม่ ครับอาเจ้า ใส่เอาเด้อ ก็จะเอา ซึบเอา2 3 1 2 3ใส่เอาให้ตัวปอก กระถินพร้อมเก็บมากระถินมาให้เรา นี่มีผักเบิ่งครับ มีถั่วงอกถั่ว ใบสะระแหน่ มี3อย่างมื้อนี้ธรรมดามันสิมีผักอีตูนำ นี่น้ำยามันครับ เบิดชุดนี่ อัน เท่าไหร่50 บาท นี่ครับ50 บาทอันนี้30 บาท ขอบคุณนี่โลหนึ่ง30 บาท แล้วก็ตัวนี้20 บาท20 บาทพร้อมกับนี่นะครับ ก็คือชุดนี้เป็น20 บาทรวมทั้งหมดเป็น50สองคนกินบ่เบิดพุ่นแล้วครับ50 บาทนี่
กินได้บ่ล่ะ
กินได้ตัวเราอยาก เราอยากก็เลยให้ร้านไปซื้อมาให้ หลังจากตัดเล็บตัดหนังเราเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็เลยหาแนวมากิน ใบครับ
บ่าย 3แล้ว
วันเที่ยงบ่เป็นเที่ยงหรอกตอนนี้มันบ่าย 3 โมงกับ12 นาที ต้องคนๆก่อน คนให้มันน้ำมันขุ่นขึ้นมา โอเค
ไก่มันสิยั่งละมื้อนี้ก็เบิ่ง
อ่ะ เอาเที่ยวเอาเด้อ ทิมก่อน ตัวนี้ก็เอาผักมาใส่ครับบัดนี้ ผักใบ มีกะหล่ำน้ำนี่กะหล่ำแล้วก็ ถั่วงอก แล้วก็ ถั่วฝักยาว
<laughs>
นี่ครับ
บ่แม่นนั่นเขาจะเขาซื้อมาย่างหมูสดไหม
ก็เป็น มา ข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้นน้ำยา น้ำเอิ้นน้ำหยังน้ำเหล้า
นี่นะคะ
น้ำยาเหล้าครับ จากร้านขนมจีนบ้านบ่อน้ำ รู้สึกว่าสิมี3โลงข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้นโลงข้าวปุ้นโลงขนมจีน มี3โลง มากินด้วยกันครับ เอาใจ รุ่นใหญ่ตัว อันนี้ซักลงไปก่อน สองห่อที่กินเมื่อว่านก็ได้หน่อยก็นี่อยู่ครับ คือมันมีตั้งแต่เส้นกับน้ำมันพอบ่ได้ใส่ผักอันนี้ใส่ผักมันก็ได้กินผักพร้อม
น่าซื้อแบบนี้คุ้มค่าซื้อน้ำมันจะได้ผักพร้อม
คือได้ทั้งน้ำทั้งผัก
แม่นผู้ใดมากินผักมันก็ได้กิน
แต่ว่าคันเฮาไปซึ่งสั่งนั่งกินเป็นจานก็บ่ได้หลายปานนี้ดีเนาะ
บัว
อันนี้เฮาซื้อเป็นน้ำแยกน้ำแล้วก็ ซื้อตัวเสร็จมันเป็นกิโล
แม่น มันสิขายอยู่
นะครับกินน้ำกันมาเนี่ย โอ้ยเสียดายกินขี้ไส้มันบัง จิ้มน้ำครับ
แซ่บจ้ะ ให้ตัวกินแต่ใด จางแล้ว
เอาใจตัวกินตัวนี้ได้กับท่าน ตัวต่อไปเอาซีเมืองซีเมือง
ซิมแล้ว
ได้ปะ บ่ได้ปะ จวดจวดน้ำกันครับ ขนมจีน
โอ้ย
ดูกินจวดจวดเลย <laughs> ฮ้อนแล้วครับ เตรียมพัดลม พัดลมพัดกล่องบ้านนะไม่เตย เตือนมานี่ ไม่ต้องปูยืดเลย พัดที่ มันพัดลมนี้ไปทางอื่น พอพัดลมมันเถพัดกล่องเอามาสวัสดีก่อน
หนูกินข้าวปุ้นไหม
มาตรงนี้ ถามมาแล้วครับ
หนูกินไหมข้าวปุ้นเมื่อวานหนูอยากแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูก็จะ
น้องคอนดอนค่ะลูกกินเขายัง
หนูกินไหมข้าวปุ้น
กินไหมข้าวปุ้น
เมื่อวานหนูอยากกินอยู่เมื่อวาน
กินข้าวปุ้นโดยไม่ใส่น้ำก็ได้
ใส่น้ำปลา
ตัวนี้บอก ยังมีเหรอ
อิหยังอ่ะ อิหยัง
โอ้สดได้บ่ล่ะแม่ ใช่ยังข้าวปลาแดก
ใส่น้ำปลาแดกพอ
กินของแซ่บ หวาน เย็นมันก็หวาน
ผักสะระแหน่ สะระแหน่
นี่
นี่คำใหญ่ๆหรอครับ
กินได้บ่น้อติ หาแนวคิดอยากบ่เถอะ เป็นได
มื้อเช้ายายโตเราคิดอยากกัน แกงปลาป๋องใส่
เดี๋ยวมื้อแลงก็อุ่น
วุ้นเส้น
มื้อแลงก็อุ่น บ่บูดดอก
เรา พอดี พอดีเฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วก็กินบ่ได้ เพราะว่าอันไอ้อิหยังอะสกัดดาวรุ่งก็คือเอา
นี่
แบรนด์ให้กินก่อนกับอันเต้าหู้
เอ้า
บาดนี้พอดีมายามเที่ยงก็บ่คิดอยากมันบ่กินมัน
ไปอุ่นกินมื้อแลง
บาดนี้คิดอยากข้าวปุ้นว่าซั่น บอกหลานไปซื้อข้าวปุ้นมาให้ ซื้อมาแล้วก็ ลุยแล้วกำนันเดียม
เต็มไปแบบเต็มไป
คิดว่าเขาบ่ใหญ่สิง
มีสิ
อยู่บ้านผมเนาะ แต่ก่อนนี่ บ่แม่นแต่ก่อนล่ะเฮาเดี๋ยวนี้ล่ะก็ยังมีการกินบุญอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิบ่คือตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ก่อนคนบ่ใครไปกรุงเทพกรุงไทยก็มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังกัน สิอยู่บ้าน ยามแล้งก็ ลงทุ่งลงท่า หา ตัดไม้เลื่อยไม้เลื่อยหยังมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานหยังกันจั่งซี้ล่ะ
อะไรกินน้ำ
ยามบุญก็ไปกินบุญกัน
โอ้เย็นเลยนะ
บ้านบ่หลายดอกบ้านผมก็100กว่าหลังคา รู้จักกันเบิดซุคนเด้บ้าน100กว่าหลังคาเนี่ย บักนั่นบักนั่นเรือนอยู่นั่นลูกมันชื่อว่าอันนั้นอันนี้ เมียมันชื่อว่าจั่งซั้นจั่งซี้อีนั่นเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้เป็นลูกผู้นี้ บักนี่เป็นผัวอีนั่นอีนั่นเป็นเมียบักนี่อีนี่เป็นแม่บักนั่นบักนี่ รู้จักกันหมดแหม บ้านน้อยแต่มันมีความสามัคคี
ครับมึง
บาดนี้ อันยามไปบุญน่ะก็คือต้องไปกินเด้เอิ้นว่ากินบุญ เขาเจ้าดีดีกันเด้บ่ดีดีดี นำกันเบิด บ่มีการคิดเด้ครับ ยามมื้อแลงอะล้มเนื้อเนาะ ยามมื้อแลงล้มเนื้อล้มงัวไปปั่นพูดมันม่วนมาตั้งแต่พุ่นแล้ว พอดีค่ำมื้อจุ่มเหล้าบาดเนี่ย เริ่มมื้อจุ่มเหล้ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อโฮมแต่มื้อนี้เป็นมื้อกิน มื้อนี้ช่วงยามมื้อเช้ายามนั่งซุ่ม อันเพิ่นก็บีบข้าวปุ้นไว้แล้ว บีบข้าวปุ้นเขายังไว้แล้วยามมื้อแลงกินบัดนี้ อย่างน้อยๆก็คือเฮือนหนึ่งนี่ต่อหนึ่งคนที่ไปกินนำกันนะ เฮือนหนึ่งต่อหนึ่งคน ขึ้นเฮือนนี่ ก็หาเขามาสู่พี่น้องกินเด้ มีเหล้ายาปลาปิ้งมีเนื้อมาละมาลาบมาซอยมาหยังสู้กันกิน มีข้าวปุ้นมีสู่เฮือน เอาพ่อใหญ่สิงห์เนาะ แล้วก็ มาเฮือนนี่ซิมซั่นเด้ ไล่เฮือนแรก เฮือนแรกนี่ซิมก็คือจังซี่ล่ะก็เตรียมถ้วยหมูกุกจังซี่ล่ะซิมเฮือนแรก มันซิมข้าวปุ้นแล้วก็มากินข้าวธรรมดา กินข้าวกินเหล้ากินยาธรรมดา เมืองเบิดบ้านนั่นนะครับ ไปเบิดซุเฮือน พอดีจนไปฮอดเฮือนสุดท้ายมากินข้าวปุ้นกันหน้ามื้อนี้ว่าซั่นเด้ล่ะ ขอซ้ำแน่ละว่าซั่น ซ้ำก็สิบ่ซ้ำคือจังซ้ำมาเขาเอิ้นว่าซ้ำโลซ้ำหยังเนาะซ้ำบักกันเคลือบขาวๆ มันก็ยุ้มๆๆใส่ยุ้มใส่ เครื่องซ้ำแล้วกินเบิด อันนั้นเรากินว่าซั่น แต่ว่าถ้วยนึงแล้วเราซิม เงินผู้กินหลาย ส่วนมากกับผู้ที่ เพิ่น ไปกินจังซั่นก็คือไปหยิบเฮียนละ 4คำ5คำเนาะว่าสิรอบบ้านมันก็สิกินบ่ได้ เอาไว้อันนี้เรา ไปเฮียนใดก็เต็มถ้วยไปเฮียนใดก็เต็มถ้วยนะกินได้เบิดซุเฮียน กินข้าวพร้อม โอ้เงิดเด้ คือจังซุมเขาเจ้า แข่งกินซุมื้อนี้แหละเนาะ กินคือกินก๋วยเตี๋ยวกินนั่นกินนี่อะไรหลายๆหลายๆถ้วยอันนั้นก็เงิดคือเขาเจ้ากินได้อีหลี คือพ่อน้ำตีกับน้าแปะบัดนี้ น้าตีกับน้าแปะไปอันไหนเนาะ ไป ตั้งแต่ช่วงไปนำหมอลำ พี่อ้ายเป็นนักดนตรีใหญ่เป็นหางเครื่องเป็นเต้น น้าตีกับน้าแปะเป็นไปเป็นคอนวอย เป็นผู้เฮ็ดฮ้านเฮ็ดตั้งฮ้านตั้งหยังนี่ล่ะ หามตู้หามเวที เมื่อ ไประยองเนาะ หาดแม่ลำพึง ย่างฮอดดูหาดแม่ลำพึง เข้าเจ้าเอาเฮ็ดหมักข้าวเหนียวทุเรียนมาหม้อบักใหญ่เฮ็ดละ หม้อนะ ข้าวเหนียวทุเรียน ถ้วยประมาณซ้ำถ้วยจังซี่ล่ะเขาเจ้าเอามา เอาให้ตักเนาะ กินได้เท่าไหร่ก็น่าตีไป30ว่ะ ได้30ถ้วยว่าซั่น นี่พอไอ้นั่งไหวเนี่ย อ้ายกับน้อง อันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านยายหรือ ร้านแม่หรืออยู่บ้านน้องกรุงบ้านน้องกรุงตำบลพิลาขอนแก่น จังหวัดไสบ่ครับบางทีอ่ะต่อ ติดตัด ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ บ้าน อยู่บ้านน้องกรุง หมอลำระฆังทองมันไปตั้งสำนักงานอยู่หั่นนะ ย่ำนั่นล่ะ ไปซ้อมลำมันก็สิย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่หรือ เล่าสะอ่อนตวงพี่น้องกินว่ากินเป็นแซ่บกินหลาย ผู้อื่นเล่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้นี่เล่าสิใส่ชามธรรมดา ถ้วยก๋วยเตี๋ยวชามก๋วยเตี๋ยวธรรมดา แต่ว่าคันเห็นสองพี่น้องเนี่ย ไปเล่าเอา บักน่องกะละมังมาเลย <laughs> เฮ็ดให้เตรียมหม้อก็กินเบิดคือเขา เพิ่นสะอ่อนว่ากินได้ เสียงบ้องเป่งบ้องเป่งนะ เป็นยังไงไอ้ตัวอ่ะพูดหน่อย
แต่แค่ไปพูดแบบได้
แซ่บบ่กินเป็นยังไง ผมอยากผมขึ้นอยากบ่
อืม
เอาเลย ใคร ไม่เขาหรือใคร ปิ้ง
ไปเขาจ้ะ
อ๋อน้องหมู ชุ่ม หมูลูกหลานมันกิน อันนี้เป็นโครงไก่ เป็นโครงไก่สับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มมัน เขาไปกินน้ำจิ้มหรอกมั้งเขากินกับไอ้ ข้าวปุ้นกินกับไอ้ตำบักหุ่ง
ระบายดี
ปลากระลังสวยลำข้าม เมื่อนี้เขาไม่ได้ไปเฮ็ดงาน เขาจะมาเรียนนั่งขวัญมาซุ่มกัน หมูวันมาสิ เรียบร้อยแล้วครับกิน ข้ามเดียวก็อยู่ละ เมื่อนี้ไม่ได้กินข้าวได้กินข้าวปุ้น กินไข่ดู อยากยังอะบอกเอาซื้อมาหนึ่งเอาเองบ่ บอกแซ่บไปซื้อมาให้ไข่เขา เมื่อวานเพิ่นว่าเรื่อง มีไข่เขาก็มีไข่นกกระทาก็มีไข่ นกอิหยังอะนะอีกนกหนึ่ง มีนกกระทากับนกหยังโยนนั่นไหม ร้านสมพรน่ะ ไข่น้อยๆคือกัน มีนกกระทาก็มีว่าซั่นเนี่ย ไข่นกหยังอ้อ ไข่น้อยๆซ้ำกันกับไข่นกกระทา ก็แซ่บอยู่เลยกินตั้งแต่ครับนี่ก็แซ่บ เพราะเพื่อนว่าน่ะซื้อโครงไก่มาโลนึง20 บาท มากินกับข้าว ตำบักหุ่ง20 บาทเป็น40ข้าวเหนียวครับ20 บาทเป็น60แล้วเลย60 บาทอิ่ม อันนี้ผู้เดียวกินบ่เบิด50 บาท ถ้าสองคนสองคนก็บ่เบิดคือเก่า มันได้หลายอยู่ ขนมจีน เดี๋ยวไปเห็นหน้าจอก็เลยเงือกข้อจังซี่ครับ เงือกข้อเพิ่น เงือกข้อเพิ่นจอ ในตัวคิดว่า คิดอยากกินต้มน่องงัว เราบ่ทันได้ให้ซื้อดอกมื้อนี้ มันซื้อมาก็กินบ่ได้ ไข่นี่บ่เอาแล้วไหม ไปแล้ว นี่ไข่ข้าว
อันนี้ผ้าสีม่วง ผ้าเช็ดตัวอันมาจ้ะแต่ละผ้าสีม่วงแล้ว
ไข่ข้าว อาหารยูยีพร้อม เรือนี่เป็นอาหารยูยี ยึดคำน้อยๆ <laughs> แง้นนาขึ้น คือเสียงเมียงเนาะ ตั้งแต่ก่อนนี่คนเขาไปหา พระเจ้าแผ่นดินเนาะ ตั้งแต่สมัยเป็นหมอลำคือพญานั่นพญานี่เจ้าเมืองนั่นเมืองนี่ เจ้าเมืองเนี่ยเพิ่นสิบ่คนซุ่มไฟฟ้าซุ่มลูกน้องกันว่าลูกน้องนะไฟฟ้าประชาชน ไฟฟ้าประชาราษฎร์ ไม่หมอลำเด้อ ว่ามันของจริงดอกเป็นการเว้ากันหยังซื่อๆอันนี้จื้อมากจื้อเว้าบ่ได้คือเขาเจ้าหรอก เขาข่าวๆ อัน เพิ่นสิบ่ให้คนเลี้ยวข้างหน้านะเข้าไปก็ต้องก้มหน้าก้มหน้าห้ามเลี้ยวเบิ่งหน้า เสี่ยงเมียงเพิ่นหัวดีแล้วนั่น คือข้าวปุ้นนี่บ่ไปกิน แต่เช้าข้าวปุ้นนะตอนข้าวปุ้นมันก็ยาวนะ ยาวยาวยาวเพิ่นนี่จังซี่ละ <laughs> มันยาวสุดแขนเนาะข้าวปุ้นนะข้าวปุ้นนะ เจียเจีย มัน เลี้ยวเบิ่งหน้าพญา คนหัวดีเสี่ยงเมียง ไอ้วิชาเสี่ยงเมียง ลงสียาโจเอาคักเลย <laughs> เริ่มกินเขาได้แล้ว กินได้ซ้ำนี่แหละครับแต่ละงวดแต่ละขวดก็ได้ ลมพัดลม เป็นไงยาย โอเคไหม อ้ว พ่อเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย ฮะ ไปหาหมักวาไม่กินเนี่ย
อย่างแข็ง แข็งมันออกดังแล้ว
ย่านมันแข็ง
อืม
เอาคือกันกลืนตอนกลืนนี่รู้สึกว่าธรรมดาปะ บ่ธรรมดา มันเป็นแบบใดตอนที่มันผ่านลงไปเนี่ย <laughs> มันระแวงความระแวงความบ่ปกติ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้มากินน้ำกินข้าวปุ้นนำกันครับ ยายโตคนอุดรครับผม อยู่กับลูกกับหลานนะเมื่อนี้เขาหยุดงาน โรงงานก็คือมันบ่มีวัตถุดิบ ถ้ามีวัตถุดิบเขาจะไปเฮ็ดงานให้เขาล่ะคือวัตถุดิบมันเขาบ่มาส่งนะครับก็เลยปิดเป้าไปหน่อยนึง ได้พักสั่งพักผ่อนได้อยู่บ้านอยู่ช่อง อยู่นี่เบิดล่ะนายหนวด ใบเตยใบเตยน้อยเมื่อกี้นี่เรียนเฮียน้อยของเฮียน้อยอย่างนี้ ไปน้ำพอละ แล้วกำนันแยกกินข้าวอิ่มก็สิลุยงานต่อคือเขาตามระเบียบบ่ได้ไปไสดอกวนเวียนอยู่นี่ล่ะกินข้าวเฮ็ดงานกินข้าวเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ นะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจกันพูดมาเบิ่งใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดรูปกระดิ่งกดหยังแหน่เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กันแก่กันและกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ